สวัสดีครับทุกคน เคยเห็นเกาะที่ผุดขึ้นมาจากทะเลภายในเวลาไม่นานบ้างไหมครับ ผมจะเล่าเรื่องเหลือเชื่อของซูร์ตเซย์ให้ฟัง ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าหกสาม เกิดการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำนอกชายฝั่ง Iceland แล้วอะไรเกิดขึ้นน่ะเหรอ มันสร้างเกาะใหม่ขึ้นมาเลยครับ นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อเกาะนี้ว่าซูร์ตเซย์ ตามชื่อเทพเจ้าแห่งไฟของชาวนอร์ส ที่น่าสนใจคือซูร์ตเซย์กลายเป็นห้องทดลองทางธรรมชาติที่มีชีวิต นักวิทยาศาสตร์เฝ้าดูอย่างใกล้ชิด เพื่อศึกษาว่าสิ่งมีชีวิตเริ่มต้นขึ้น และตั้งรกรากบนดินแดนใหม่ได้อย่างไร เพื่อนผมคนหนึ่งเคยถามว่าทำไมต้องเฝ้าดูกันขนาดนั้น ผมตอบไปว่าก็เพราะมันเหมือนการดูจุดเริ่มต้นของโลกใบนี้นะสิ ตั้งแต่พืชชนิดแรกไปจนถึงแมลงและนกที่อพยพมา ทุกอย่างถูกบันทึกไว้หมด ซูร์ตเซย์แสดงให้เห็นว่าธรรมชาติสามารถฟื้นตัว และสร้างระบบนิเวศใหม่ได้ แม้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ซูร์ตเซย์จึงเป็นมากกว่าเกาะ มันคือหน้าต่างบานสำคัญ ที่เปิดให้เราเห็นถึงพลังของธรรมชาติ และการเริ่มต้นของชีวิตบนโลกนั่นเองครับ